คือตอนนี้ เนม่าแม่งโคตรแพงเลยเว้ย 850M อะ Ronaldo 539M โคตรถูกบวก 5 เอาล่ะเดี๋ยว ให้แม่ผมตัดสินใจดีกว่านะครับว่าจะเอาใครดีนะ ฮัลโหลแม่ นี่ เรามีนักเตะมาให้เลือก2ตัวระหว่างคริสเตียโน Ronaldo กับมาใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆหน่อยเสียงมันไม่ได้ยิน <laughs> มาเลือกหน่อยเอ้า คือตอนนี้ว่าจะซื้อนี่ Neymar XI แต่ว่ามันแพงเกินไปไม่มีตังค์ซื้อแต่ถ้าเก็บต่อก็น่าจะพอซื้อได้ แต่คือ
ตัวเนี้ย
Ronaldo มันถูกมากก็เลยอยากให้เลือกดูว่าระหว่างไอเนี่ย Ronaldo กับ Neymar เราจะเลือกใครดี
Ronaldo
<laughs> อะไรนะ
Ronaldo
Ronaldo มันอยู่เรอัลมาดริดนะ แต่ลูกเชียร์บาร์ซ่านะ <laughs> ชิบหาย โอเคครับคริสเตียโน Ronaldo นะครับทำตามหม่อมแม่บอกนะครับ 539M นะครับผม เดี๋ยว Neymar นี่รอก่อนนะรอมีตังก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อนะราคาแพงเกินไปนะครับ ถ้าสักประมาณ 700M อ่ะพอรับได้แต่ว่าตอนนี้มันแพงเกิน 850M นะ โอเคครับคริสเตียโน Ronaldo ไป 539M บวก 5 ป้าบ เอาค้างเรียบร้อยแล้วครับคริสเตียโน Ronaldo นะครับมาสู่ทีมผมแล้วนะครับผม โอ้โหเฮ้ยหม่อมแม่นะครับหม่อมแม่ชอบ Ronaldo นะครับ แต่ลูกตัวเองเชียร์บาร์ซ่านะ <laughs> โอเคครับก็คลิปนี้ก็มาแค่นี้แหละครับสั้นๆนะได้ใจความนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ทำไมหม่อมแม่ถึงเลือก Ronaldo ทำไมเลือก Ronaldo อ่ะอยากรู้ฮะ ทำไมอ่ะ
เพราะมันเท่ไง
มันเท่เหรอ นี่ชอบ Ronaldo ใช่ไหมเนี่ย
อืม ใช่
<laughs> เป็นขวัญใจใช่ไหม
ใช่
แม่รู้เปล่าว่าขวัญใจของแม่ที่เป็น Ronaldo อ่ะมันคือโดบราซิลไม่ใช่โดโปรตุเกสตัวนี้
อ้าว อ้าว
<laughs> มันคนละตัวกันนั่น
คนละตัวแล้ว
ไอ้นั่นมันบราซิลตั้งกี่ปีแล้วตอนบอลโลกคนละตัวกัน
อ๋อเหรอ อืมเลือก
จบเลยเรื่องมาพอชอบโดบราซิลไม่ได้ชอบ
อืม
Ronaldo
อืม
<laughs>